นึกภาพดูสิ คุณกำลังลาป่วยเพราะปวดหลังและเท้าแต่แอปบันทึกก้าวของระบบสุขภาพกลับเผยว่าคุณเดินวันละ หนึ่งหมื่นหกพัน ก้าว นายจ้างเลยไล่ออกทันที แต่ศาลกลับตัดสินให้ลูกจ้างชนะคดีเรื่องราวนี้น่าตื่นเต้นและน่าคิดมากเลยล่ะมาเรียนรู้รายละเอียดกันเถอะเพราะมันอาจเปลี่ยนความคิดเราเกี่ยวกับเทคโนโลยีและสิทธิแรงงานในยุคดิจิทัลนี้ แต่ที่นี่คือจุดที่น่าสนใจที่สุด เมื่อแอปนับก้าวกลายเป็นพยานหลักในคดีแรงงาน กรณีของพนักงานชาวจีนคนหนึ่งชื่อเฉิน นามสกุล ได้กลายเป็นข่าวร้อนแรงบนโลกออนไลน์หลังจากถูกบริษัทเอกชนไล่ออกด้วยเหตุผลว่าลาป่วย แต่เดินมากถึง หนึ่งหมื่นหกพัน ก้าวต่อวัน แม้ว่าเขาจะมีใบรับรองจากแพทย์ยืนยันอาการปวดหลังและเท้าศาลสูงสุดยังคงยืนกรานว่าการไล่ออกนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมายและบริษัทต้องจ่ายค่าชดเชยให้ เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นสำหรับผู้เริ่มต้นศึกษาเรื่องนี้ผมขออธิบายก่อนนะครับว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ก้าวนั้นหมายถึงการเดินประมาณ สิบสองถึงสิบสาม กิโลเมตร ซึ่งสำหรับคนป่วยอาจฟังดูมาก แต่จริงๆแล้วอาจเกิดจากการเดินไปโรงพยาบาลหรือซื้อยา ซึ่งเป็นเรื่องปกติมากเช่นเดียวกับการเดินไปตรวจร่างกายหรือพบปะเพื่อนฝูงเพื่อคลายเครียด มันไม่ใช่การทำงานหนักเสมอไปและไม่ควรถูกใช้เป็นข้ออ้างในการไล่ออก คดีนี้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในมณฑลเจียงซูทางตะวันออกของจีน โดยบัญชีทางการของกระทรวงยุติธรรมจีนได้เผยแพร่รายละเอียดผ่านโซเชียลมีเดียเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาเฉินทำงานในบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง และได้ขอลาป่วยสองครั้งในเดือนกุมภาพันธ์และมีนาคม เพราะหลังจากการทำงานหนักทำให้เขาปวดหลังเขาได้แนบใบรับรองจากโรงพยาบาลเป็นหลักฐานด้วย หลังจากพักรักษาตัวประมาณหนึ่งเดือนเฉินกลับมาทำงานได้เพียงครึ่งวันก่อนจะขอลาป่วยอีกครั้งเนื่องจากปวดเท้าขวาแพทย์ออกใบรับรองให้พักผ่อนหนึ่งสัปดาห์และเมื่อตรวจเพิ่มเติมพบว่ามีภาวะกระดูกงอกที่ส้นเท้าซึ่งจำเป็นต้องลาป่วยต่อไปแต่บริษัทกลับเรียกให้เขาไปส่งเอกสารที่โรงพยาบาลด้วยตัวเองและที่นั่นพนักงานรักษาความปลอดภัยไม่ยอมให้เข้าไปในอาคารบริษัท ไม่นานหลังจากนั้นบริษัทส่งหนังสือเลิกจ้างโดยอ้างว่าเขาขาดงานโดยไม่ได้รับอนุญาตและโกหกเกี่ยวกับสุขภาพเฉินไม่ยอมแพ้และยื่นเรื่องต่อคณะอนุญาโตตุลาการด้านแรงงานเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมการสอบสวนพบว่าการเลิกจ้างไม่ยุติธรรมจึงสั่งให้บริษัทจ่ายค่าชดเชย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า หยวนหรือประมาณ ห้าแสนสี่หมื่น บาทให้แก่เขา แต่บริษัทไม่พอใจกับผลนั้นและยื่นฟ้องต่อศาล โดยนำหลักฐานจากกล้อง ซี ซี ที วี ที่แสดงให้เห็นเฉินวิ่งเข้าไปในบริษัทยังในวันลาป่วยรวมถึงข้อมูลจากแอปแชทที่บันทึกว่าพนักงานคนนี้เดินเกิน หนึ่งหมื่นหกพัน ก้าวในวันเดียวกัน เฉินโต้เถียงว่าหลักฐานเหล่านี้ไม่มีน้ำหนักเพียงพอเพราะเขาได้แนบเอกสารทางการแพทย์ครบถ้วนรวมถึงภาพสแกนเอ็กซเรย์ของหลังและเท้าเพื่อพิสูจน์ว่าป่วยจริง หลังจากศาลพิจารณาทั้งสองครั้งก็ตัดสินยืนตามมติของอนุญาโตตุลาการให้บริษัทจ่ายค่าชดเชยโดยระบุว่าการไล่ออกไม่สอดคล้องกับกฎหมายแรงงานและเป็นการละเมิดสิทธิของลูกจ้าง และนี่คือส่วนที่น่าจะจุดประกายความคิดเห็นแตกต่างกันมากที่สุด คดีนี้ทำให้ชาวจีนจำนวนมากออกมาพูดคุยกันอย่างรุนแรงบนโซเชียลมีเดียบางคนวิจารณ์บริษัทว่าพึ่งพาแอปนับก้าวแบบนี้ได้ขนาดไหน เพราะมันอาจบันทึกจำนวนก้าวสูงเกินจริงแม้คนจะเดินน้อยกว่าที่แสดง เช่นการเดินสั่นๆในบ้านหรือแม้แต่การสั่นมือถือในกระเป๋าก็อาจเพิ่มจำนวนก้าวได้ง่ายๆในขณะที่อีกหลายเสียงเห็นว่าแม้เฉินจะเดินครบ หนึ่งหมื่นหกพัน ก้าวจริงก็อาจเป็นเพราะต้องไปโรงพยาบาลแพทย์หรือซื้อยาซึ่งเป็นกิจกรรมปกติสำหรับคนป่วย มันไม่ใช่หลักฐานว่าป่วยปลอมเลยนอกจากนี้ยังมีเสียงสะท้อนว่าบริษัทไม่มีสิทธิ์เข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของพนักงานเช่นจำนวนก้าวที่เดินและไม่ควรใช้ข้อมูลเหล่านี้เป็นเหตุผลไล่ออกเพราะมันละเมิดความเป็นส่วนตัวอย่างหนักฝั่งตรงข้ามบางคนอาจเห็นว่าการใช้เทคโนโลยีเพื่อตรวจสอบพนักงานเป็นเรื่องดีเพราะช่วยป้องกันการโกหกแต่ส่วนใหญ่เห็นว่ามันเกินขอบเขต เรื่องนี้สะท้อนความกังวลในสังคมจีนเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิแรงงานและการใช้เทคโนโลยีดิจิตอลเพื่อเฝ้าติดตามชีวิตส่วนตัวของพนักงานมากเกินไปยกตัวอย่างเช่นในอนาคตอาจมีนายจ้างใช้ข้อมูลจากสมาร์ทวอทช์หรือแอปสุขภาพเพื่อตัดสินเรื่องการลาซึ่งอาจนำไปสู่การกดดันที่ไม่ยุติธรรมคุณคิดเห็นอย่างไรล่ะ แอปนับก้าวควรถูกนำมาใช้เพื่อตรวจสอบพนักงานหรือไม่มันเป็นการละเมิดความเป็นส่วนตัวหรือเป็นเครื่องมือที่ดีแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างสิเราอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการตัดสินของศาลและจะ เกิดอะไรขึ้นถ้าคดีแบบนี้เกิดในประเทศไทย ขอบคุณแหล่งข่าว South China Morning Post อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่บริษัทจีนเด้งลูกจ้างหลังระบบสุขภาพเผยเดิน หนึ่งหมื่นหกพัน ก้าวในวันที่ลาป่วย เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เค เอส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช around ขีด the ขีด world ขีด news สแลช new หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสองสี่สองสี่ question mark um source เท่ากับ land today and medium เท่ากับ footer click ติดตามข่าวล่าสุดได้ทุกวันที่นี่ เว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เค เอส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เค เอส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช question mark um source เท่ากับ land today and medium เท่ากับ footer underscore click